เบิ่งพี่น้อง ตาฮักแท้ น้องน่ารักเด้ทุกคน เบิ่ง น้องเป็นตาฮักเดะ แต่ว่า โอ๊ย ลูกจักมาแต่ไส มีแต่ขนมปังนี่ล่ะพ่อก็ดาย กินซะลูกเอ้ย อืม กินซะลูก เอ้า กินซะ คือเหยียบแท้นะ เอ้า กินให้มันอิ่ม เบิ่งแม่ลูกอ่อนซ้ำเนี่ยน่ะ สิได้มีนมให้ลูก ลูกอยู่ไสนี่ ฮะ ลูกอยู่ตรงไหน มีลูกบ่ ลูกเป็นจั่งใด ลูกอยู่ไส มีลูกบ่ฮะ หากิน ลูกอยู่ไส ลูกอยู่ตรงไหน เนี่ย จ่อย พี่น้อง จ่อยแรง จ่อยแล้วก็มีลูกพร้อมอีก ลูกยังกินนมอยู่นะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งหัวนมมัน ยังสะอาดอยู่ แสดงว่าลูกมันดูดครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เนี่ย หัวนมมันสะอาดแสดงว่าลูกมันดูด เอากินสิได้มีแรง สิได้มีนมให้ลูก โอ้ย ลิโตนแท้ เจอแบบนี้ปล่อยผ่านบ่ได้เลยครับ เห็นแล้วตาลิโตน ลิโตนชาติเขา บ่มีผู้เลี้ยง อืม โอ้ย ลูกเอ้ย มาพ้อแต่เช้าแท้เนาะ เอาลูกเบิ่ง น่ะ กินซะลูกสิได้มีแรง สิได้มีนมให้ลูก เจออยู่ข้างถนนครับเบิ่งนี่ มาซื้อของอยู่โกลบอลครับพี่น้อง แต่ว่าเห็นน้องแล่นมา ก็เลยจอดรถให้ครับพี่น้อง ซื้อขนมปัง สิไปให้แม่กินกับกาแฟ <laughs> เอาอิ่มแล้วบ่ลูก กินหลายหลายสิได้มีแรง สิได้มีนมไปให้ลูก โอ้ย น้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดใจแหน่เด้อครับพี่น้อง ขอใจคนละหนึ่งดวงครับพี่น้อง พู้นเด้น่ะอิ่มแล้ว เอ้า สงสัยสิอิ่มแล้วครับพี่น้อง น้องผอมมากเลย มีลูกเดะนี่ เพิ่งได้ลูกเดะนี่พี่น้อง เนี่ย โอ้ อิ่มแล้วบ่ลูก เอานั่นดิ กินซะ เออ มันบ่มีหยัง นี่ก็ดี บ่มี ไม่มีขนมไม่มีอะไรมาเลย ไม่มีหัวอาหารติดรถมา เอากินลูกกินกินกิน สิได้มีแรง สิได้มีนมให้ลูกเด้อ เอา อิ่มแล้วบ่ เอา เอาอีกซะ กินซะ กินซะ มันบ่แซ่บก็เฮ็ดจั่งใดล่ะ อดเอา แต่ลิโตนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ลิโตนชาติเขา อิ่มแล้ว ก็ไม่เป็นไรเนาะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าเราได้ต่อชีวิตเขา เราได้ เอ่อ เลี้ยงเขามื้อหนึ่ง เขาก็มีลมหายใจที่จะสู้ต่อ ก็อิ่มท้องแล้วล่ะ สม ถ้าหิวก็แล่นมากินได้ เหลือสองแผ่น ถือว่าเราได้ต่อชีวิตให้เขา ในหลายหลายมื้อนะครับผม พู้นแล่นไปแล้ว บ่รู้ว่า น้องสิมีลูกอยู่ตรงไหนนะครับครับ ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นะครับผม แต่ลิโตน กินไปครึ่งหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ กินไปครึ่งหนึ่งอะ ไปแล้วพู้น พู้นไปแล้ว ย่างไปแล้ว ก็ขอให้น้องโชคดีก็แล้วกันนะลูก เนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดผ่านมาเห็นก็ถูกใจกดไลก์กดแชร์ให้กำลังใจนำแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ